เอาเป่าขี่ล่าสัตว์เอาเป่าขี่ล่าสัตว์เฮ้ยเฮ้ยขาแชร์คานขาแชร์คานทะลุน้ำมันออกมาให้บุญทะลุออกมันออกมาให้บุญมันฆ่างัวมันฆ่าควายเมาขี่ฆ่าสัตว์เอาเมาขี่ล่าสัตว์เฮ้ยเฮ้ยขาแชร์คานขาแชร์คานทะลุน้ำมันออกมาให้บุญทะลุน้ำมันออกมาให้บุญมันฆ่างัวเอามันฆ่าควายโซโล เฮ้ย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 
ครับ วันนี้มาอัปเดตครับ รถแห่ครับ อี พี สองนะครับวันนี้ มาดูนะครับ ตอนนี้เราต่อความยาวรถแล้วนะครับ ใช้ไม้ครับบ้านๆครับ นี่ ใช้ไม้ต่อเลยนะครับ ตอนแรกมันสั้นนะครับ ตัดไม้เรายึดน็อตตรงนี้ครับ ยึดน็อตตรงนี้ สามตัวนะครับ แล้วก็ เสริมไม้นี้ขึ้นมาครับ เดี๋ยวทำฐานนะครับนี่ นี่ก็เป็นโครงมันนะครับ ทำมาจากไม้นะครับ วาดแบบแล้วก็เจาะรูนะครับ จากไม้นะครับ อีกด้านหนึ่งครับ อีกด้านมันก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับรถเรา สวยๆครับ ตอนแรกมันสั้นนะครับ ที่ตอน อี พี หนึ่งนะครับ ตอนนี้ต่อแล้วเรียบร้อย นี่ครับ ยาวมาหน่อยครับ รถแห่สิบล้อครับ โมเดลครับ เดี๋ยวเรามาเจาะรูกัน เจาะรูเสร็จเดี๋ยว ทำหลังคา แล้วก็ข้างหลังครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ว่างๆค่อยทำนะครับ ครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เจาะเสร็จแล้วก็มาใส่อย่าง อย่างนี้นะครับ นี่ครับ จะประมาณนี้นะครับ ค่อยๆแต่งไปนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ว่างๆครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ตอนต่อไปนะครับผม อัปเดตให้ดูครับ
Someday we'll all be free. Someday we'll live as one family in a sweet harmony. Someday we'll all be free. Someday.